ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เอาพี่น้องครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้งัวงามชุดใหม่ราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับมื้อนี้กะสิอาพาพี่น้องมาเบิ่งอีกนะครับเนาะคลิปนี้เป็นงัวจากหันษาฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ชุดตั้งฟาร์มสามแม่ลูกมื้อนี้มีคมบักไงเลยครับพี่น้องครับมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ พิกัดของหันษาฟาร์มนะครับกะอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะแล้วก็สำหรับผู้ที่หา งัวเป็นบรามันหัวโล้นนะครับพี่น้องครับมีไห่เน้นๆแล้วก็ต้องบอกว่าเบิ้งจากแต่ต้นจนจบเลยนะครับพี่น้องครับสายเมาเขาได้ได้พี่น้องเด้ออยากจะยกชุดหัวโล้นนะครับเนาะใหญ่ๆใกล้ผสมกับมีนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับ พอพันกับมีบ่แต่ง
มีค่ะ
โอ้พอพันกับมีพี่น้องทั้งเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็สิพาไปทักทายกับทางน้องแตงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้ก็มีมาให้เลือกหลายชุดเติบอยู่เนาะแตงเนาะ
ค่ะ จ้ะ
อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เฟซบุ๊ก กับหันษาฟาร์มเลยค่ะ
ครับผม
จ้ะ
กาอยู่นี่ส่งให้
ส่งฟรีสองร้อยโลค่ะมื้อนี้สิจัดโปรให้ค่ะ
ส่งฟรี จัดโปรให้นะครับพี่น้องครับพี่น้องอ่าผมอยากจะบอกกันนึงนะครับว่าอยู่นี่เพิ่นเลี้ยงดีๆนะครับพี่น้องทั้งอาหารการกินวัคซีนทุกอย่างเฮ็ดให้หมดครบนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเอาไปคือเลี้ยงอย่างเดียวค่ะ
เลี้ยงอย่างเดียววัคซีนลัมปีวัคซีนยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้ครบแล้ว
วัคซีนปากเท้าเปื่อยก็ฉีดแล้วค่ะ
ครับ ตัวเบอร์หนึ่งแตงเอาชุดไหน
เอาชุดสามแม่ลูกเลยค่ะ
เอาสามแม่ลูกเอาชุดใหญ่ให้เบิ่งก่อนนะครับพี่น้องเอาสำหรับผู้อยากจะได้แม่ลูกเนาะอันนี้บ่ได้เลี้ยงตามราคาหรอกครับเบิ่งเอาตัวตัวนี้เป็นลูกใหญ่บ่
จ้ะ แม่นค่ะ
ตัวนี้ลูกใหญ่
ได้ปีกว่าแล้วล่ะค่ะ
ปีกว่าสูงกับร้อยสี่สิบบวกเลยเด้อพี่น้อง
จ้ะลูกช็อกโกแลต
นี่ ลูกช็อกโกแลตปีกัวเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกไอ้ตัวน้องมันนะครับพี่น้องน้องมันทั้งแดงดีดีเป็นตัวแม่ทั้งคู่เนาะแตง
แม่นจ้ะ
อ่ะเป็นงัวตัวแม่ทั้งคู่นะครับนี่พี่น้องพี่กับน้องน้องมันจะเดือนแล้วนี่
น้องได้สอง เอ้ย ได้สามเดือนค่ะ
น้องได้สามเดือนลูกพ่อใด
ลูกแค่หกแปดค่ะ
ลูกเคหกแปดอันนี้นี่บอกอย่ามากันสนุกมูมึงเดี๋ยวครูต่อไปจังเอาเออนี่
อันนี้ อันนี้ลูกตัวพูด
ลูก เค เอฟ หกแปด
จ้ะ
จักเดือนแล้วก็
ได้สามเดือนค่ะ
ได้สามเดือนอ่านี่นะครับพี่น้องเอาครูพี่กับน้องนี่ตัวแม่เพิ่นอยู่นี่พี่น้องครับ
แม่ใหญ่ค่ะ
ตัวนี้เป็นแม่ใหญ่แม่ทับให้ไปนี่
ค่ะ แม่ยังค่ะ ยังท้องว่างอยู่
แม่ยังท้องว่างแม่นี่นี่สูงเท่าไรแต่ง
จ้ะ ก็ใส่ร้อยห้าสิบอะค่ะ
อันนี้ใส่ร้อยห้าสิบขวบไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยห้าสิบกว่าก็เพิ่งได้ลูกสองตัวนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ลูกตัวที่สามสิบไปเด้อครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับชุดสามแม่ลูกตัวนี้นะครับเนาะ เอาราคาชุดนี้แต่งเปิดไว้เท่าไหร่
ยก ยกนี่สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ แต่ว่าถ้าแยกตัวใหญ่หมื่นเก้าค่ะ
อ่ะยกนี่สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะแยกตัวใหญ่ๆร้อยสี่สิบกว่านี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องเด้อ
จ้ะ
บัดนี้ตัวแม่ลูกก็เหลือเท่าไหร่
แม่ลูกอะสามหมื่นสามค่ะ
เออแม่ลูกก็สามหมื่นสามพี่น้อง
ถ้าเอา
เอา
แต่ว่ายกอะคุ้มอะค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเอาตะวันโยกกับคุ้มนะครับพี่น้องได้ชุดใหญ่นะครับอันนี้คือตัวใหญ่ปานงัวทองเหรอเด้พี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่เบิ่งลูกตัวนี้งามๆนะครับเนาะ
จ้ะ
ออกมาทางนี้ลูกมาเออเดี๋ยวสิเพิ่งตัวนี้ นะครับเบิ่งตัวนี้เออให้เบิ่งนะครับพี่น้องนี่เบิ่งตัวน้องมันนะครับ มักตัวใดนะครับนี่พี่กับน้อง อ่ะอันนี้ชุดแรกตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
บ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นงวดโบดสุดโตเด้อครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมักชุดใหญ่ นะครับติพาเบิ่งนี่ เล็บสันๆเหียนๆตำหนิบ่มี หางเป็นพวงอันนี้ร้อยห้าสิบกว่าไปหลายเด้อเด้อครับส่วนสูงพี่น้อง
จ้ะ
อ่ะผู้ใดอยากได้ชุดใหญ่นะครับเนาะ เรียกเอา ตัวแม่นมกับบ่ติงนะครับเนาะยางออมให้เบิ่งนะครับ นี่ อ่ะ ผู้ใดอยากจะได้อ่าตัวนี้ใกล้ผสมนี่ ก็เอาตัวใหญ่ๆนี่แหละครับหมื่นเก้าหนึ่งพี่น้อง นี่ หมื่นเก้า หางยาวหลากดินขึ้นแม่นั่นแหละครับผม เอาชุดแรกเราจะพาเบิ่งชุดที่สองครับ
เอาแม่ลูกคมนี่ก่อนก็ได้
เอาแม่ลูกอีกคมหนึ่งนะครับพี่น้องครับลูกตัวแม่คือกันแล้วก็ลูกใหญ่แล้วนะครับเนาะ เออลูกตัวแม่มาบัดนี้มาได้ที่คิ้วเจ้าของหรอมา
ไปไป
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
ไป
เออมา นี่ นี่นะครับคู่ที่สองเป็นลูกตัวแม่คือกัน ลูกจักเดือนลูกพ่อไหนครับ
ลูกได้สี่เดือนค่ะ ลูกตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลต
เป็นลูกช็อกโกแลต
แต่ว่าแม่ก็ผสมช็อกโกแลตแล้วเด้อค่ะ
ลูกช็อกโกแลตสี่เดือนนะครับพี่น้องวันนี้แม่กะทับช็อกโกแลตให้แล้ว
แม่นค่ะ รอผ่านรอบผสมอยู่นี่แหละค่ะ
ล็อก แตงผสมให้เองเลยมันจุนี่เนาะ
แม่นค่ะ ขึ้นชัดเจนปะค่ะ
โอ้แม่สูงเท่าไหร่นี่
สูงกะใส่ร้อยสี่สิบบวกอะค่ะ
อันนี้ใส่ร้อยสี่สิบกว่าได้แม่เพื่อนพี่น้อง
จ้ะ
ให้ลูกนี่แดงเข้มเลยคู่นี่ คู่นี่แตงเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
นี่คู่นี่สองหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับนี่ไผ่จีเสือสองหมื่นเก้าห้าร้อยลูกช็อกโกแลตแม่กระทับตัวเก้านี่แหละครับผม
แม่นค่ะ
ให้ลูกแดงเข้มนะครับเบิ้งมุมไกลๆไปเลย นะครับ นี่เบิ้งเอาเบิ้งหน้าใส่กันสองหมื่นเก้าห้าร้อย ติยางอ้อมเบิ้งทั้งหลังให้นะครับ จะเดินอ้อมให้ดูนะครับเนาะ นี่ นี่แหละครับ สองหมื่นเก้าห้าร้อยงัวโบด นะครับนี่ ลูกเงาหางง่ายๆเบิ่งเอา เอานี่แหละถือถือว่าเด็ดเลยครับพี่น้องครับราคานี่นะครับเนาะ ตัวจริงนี่ถือว่าสมย่างคักแล้วครับนี่ แมงอ่างแดงๆให้ลูกงามๆนะครับพุ่นชุดนั้นทั้งง่ายค่ะเด้อครับพี่น้องตัวจริงบอกง่ายเด้อเด้อชุดสามเนี่ยลูกนั่น
ใหญ่ค่ะชุดนี้ใหญ่ ชุดนี้คุ้มเลยล่ะค่ะ
นะครับ นี่เบิ้งมุ้งไปไก่น้ำ เอาเบิ้งหน้าเทียบกัน นะครับ
เอาลูกหน่อยไปใส่ละ
เออ นี่ คอยเบิ้งอันนี้คือคู่ที่สองนะพี่น้องเด้อ เอา ชุดที่สอง อ่ะ นี่ ชุดที่สามนะแตง
เอาอนาคตพ่อพันธุ์ก่อนค่ะ
เบอร์สาม เอาอนาคตพอพันธุ์นะครับเบอร์ที่สามนะครับพี่น้องเป็นพอพันธุ์กะถือว่าเหลียวไปนี่กะเห็นแข้งขาใหญ่ดีอยู่นะครับ น้องจักเดือนแล้วนี่
โตนี่ได้ สิบเดือนค่ะ
สิบเดือนลูกพ่อไหนครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งอายุสิบเดือน
จ้ะ
อ้างลึกนะครับไข่สอง สีแดงเข้มสูงกับร้อยสามสิบกว่าเลยเด้อพี่น้องครับ
จ้ะ แม่นค่ะ
นี่แต่จะพาเบิ้งเงาหางเบิ้งไทยนะครับเนาะ เออนี่ นะครับ อ่ะเมืองไทยอ่ะย้ายไปข้างคุณลูกไป นี่นะครับ อ่ะเออเดี๋ยวเบิ้งสีเตือนสีดอก นี่ อ่ะ จะอ่าตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
มองมองขายเลยนะคะหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
ครับ ตัวนี้มองเอาหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเอารถมาแก้เอานะครับหรือออกค่ารถเองนะพี่น้องเด้อ
จ้ะ
<coughs> หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวให้เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาใหญ่ๆนี่ หน้ากระโหลกใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะนี่เด้อ ใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องครับหมื่นเก้าห้าร้อย นะครับ หมื่นกว่าบาท อ่ะ นี่ นี่นะครับผู้ใดอยากได้อนาคตพัวพันธุ์นะครับพี่น้อง ตัวจริงนี่ก็ถือว่าย่างง่ายแหละครับผมลึกๆแดงๆเข้มๆนะครับ วัวมีให้เลือกเยอะนะครับอยู่นี่ นี่ อ่ะ ตำหนิบ่มีอย่างมาแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่ะ ตัวจริงนี่ตัวใหญ่ก็พี่น้องเห็นในกล้องนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ เอาเบิ่งเอา นี่ เอา สามเบอร์สามชุดแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ชุดที่สี่ครับ เบอร์ที่สี่
จ้ะสาว
บัดนี้ก็สิไล่จากงัวสาวไปเด้อครับผู้ใดมักชุดหัวโล้นมีอีกให้เบิ่งอยู่สี่ตัว นะครับ ก็สิเปิดเบาๆให้ได้หลายพี่น้องมื้อนี้
จ้ะกสิ จัดโปรให้ละค่ะ
เออจัดโปรให้ตัวนี้งัวอายุจักเดือนแต่ง
ได้ แปดเก้าเดือนค่ะ
แปดเก้าเดือนลูกพ่อใด
ตัวนี้เป็นลูกไอ้ วี แอล ค่ะ
ลูก วี แอล เด้อครับพี่น้อง อ่าแปดเก้าเดือนสูงเท่าไหร่ก็ร้อยประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยประมาณร้อยสามสิบค่ะ
อ่าใส่ร้อยสามสิบเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
เอาหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้หมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง
จ้ะ ปกติก็เปิดหมื่นแปดนะคะ
อ่ะปกติหมื่นแปดลดให้หมื่นห้าให้แบบราคาเบาๆเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่หมื่นห้านะครับ อ่ะ หมื่นห้านี่เป็นงัวเครื่องบดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะเบิ่งนะครับ เออยืนดีๆก็ลูก เออนี่นี่นี่ต้องถ่ายยืนนะครับพี่น้อง หมื่นห้า
เฮ็ดเขาให้แล้ว
นะครับ เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับ
แผลหายสนิทแล้วค่ะ
อ่ะสีเบื้องข้างเดียวกันคือกันเนาะแตงเนาะเออ
แม่นค่ะ
นี่นะครับบางคนว่างัวมีปาดมีได้มีตำหนิบ่อันนี้บ่แม่นนะครับพี่น้อง <coughs> นี่ เอาเลือกเอา จะเดินให้ดู เบื้องด้านขวานี่นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับผม
เอาตัวนั้นค่ะ
ตัวนี้นะครับพี่น้องตัวนี้สูงร้อยสามสิบกว่าแล้วมั้งตัวยาวดีอยู่นะครับเนาะ เห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้อายุจักเดือนลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตค่ะ อายุไล่ๆกันเลยค่ะ
ลูกช็อกโกแลตอายุจักเดือนกว่าเมื่อกี้
แปดเก้าเดือนค่ะ
แปดเก้าเดือนนะครับพี่น้องลูกช็อกโกแลต ทางนี้ลูกขนาดนี้เออนี่แปดเก้าเดือน
เอาเอาเอาไปกวนเขา
นี่นะครับตัวนี้จะพอมากวนลูกไป ลูกช็อกโกแลตตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
กะซ้ำกันค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้กับมื่นหาได้ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวสิผ้าเบื้องหน้านะครับเนาะเออหันหน้ามาทางนี้ลูกมื่นหา นี่แหละใส่ร้อยสามสิบได้พี่น้องว่ามันร้อยยี่สิบดิ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวกแล้วมั้งนี่ มื่นหาเอาเบื้องมุมไกลๆนะครับ เดี๋ยวสิยางอ้อมเบื้อง เอ่อทางหลังนะครับพี่น้องครับ นี่ นี่ เบื้องถ่ายนะครับ ห่วงห่าง นี่แหละด้านขวาก็ได้ นี่ราคาหมื่นหาผู้ใดอยากจะยกคู่ไปก็ได้นะครับเด้ออยากเอาไปหลายๆตัวนะครับเนาะ นี่หมื่นหาเลือกเอา เขาเฮ็ดให้แล้วนะครับ เบื้องหน้าตาไกลๆนี่เบื้องขวานเรานะครับ นี่สวยๆเลย นะครับ อ่านี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรเลยนะครับพี่น้องครับ นี่หมื่นหาถือว่าราคาน่าสนเลยล่ะครับผมสำหรับผู้หางัวสาวหัวโล้นอยู่ นะครับตำหนิบ่มีหรอกครับผม นี่ เบอร์ต่อไปครับผม
ตัวนั้นค่ะ
ตัวต่อไปโอ้ตัวนี้โล้นธรรมชาติแล้วก็ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้อง
จ้ะตัวนี้ได้สิบเอ็ดเดือนแล้วค่ะ
สิบเอ็ดเดือนตัวนี้สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
สามสิบกว่าอยู่ค่ะ
อันนี้คือสามสิบบวกหลายเส้นเลยครับพี่น้องเป็นโล้นธรรมชาติ
จ้ะ
ลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูกบิ๊กโชว์ค่ะ
ลูกบิ๊กโชนะครับ
ล้วนธรรมชาติ
เป็นหัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้อง ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดหมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่นหกห้าร้อยเด้อพี่น้องครับหมื่นหกห้าร้อย เนาะ เดี๋ยวจะพาเบื้องหน้าใกล้ๆไปนี่ นี่เป็นโลนธรรมชาติขอบหูนี่ ถือว่าบดบดเขาลึกได้นะครับพี่น้องครับนี่ อ่ะเบื้องหน้าตาแล้วเบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่ อ่ะเบื้องมุมไกลๆก่อนพี่น้อง นี่เล็บสวยๆเลย นะครับตำหนิบ่มีนะครับ อ่ะ
หยอกคนดีดี
เออนี่ อ่ะ นี่ หางลากดินเลยพี่น้อง ดูชัดๆไปเลยนะครับ อ่ะฟังขวาเห็นนะครับหมื่นหกห้าร้อยเด้อพี่น้อง เลือกเอา ผู้ใดมาของงามๆมาเลือกเอาพี่น้อง นี่หัวสาวหัวรุ่น ไผหาอยู่กับมาเอานะครับ
หัวโลนเบิดแล้วค่ะ นี่
นี่
สี่ตัวนี่โลนเบิดแล้ว
สี่ตัวถ้าผู้ใดยกที่ตัวหาตัวกับหัวโล้นสาวนั่นก็มีพิเศษให้เด้อครับ อ่ะต่อไปหัวโล้นอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
จ้ะ ตัวนี้ลูกสติงเล่ค่ะ
ตัวนี้ลูกสติงเล่นะครับ
สิบสามสิบสี่เดือน
ตัวนี้หัวสิบสามสิบสี่เดือนตัวนี้สูงเท่าไหร่แต่
สูงกะ
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามเจ็ดร้อยสามห้าร้อยสามเจ็ดแล้วค่ะ
เออร้อยสามสิบห้าบวกไปหาร้อยสี่สิบผมนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ใส่เกือบเกือบร้อยสี่สิบด้วยครับตัวนี้ อายุสิบสามเดือนลูกพ่อใดก่อน
ลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเลหัวโล้นนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องผมพยายามเดี๋ยวหน้าขึ้นกันกินดีเฮ้ย
กินดีดี
เอา
เพิ่นนี่
ตัว <coughs> นี้กินเก่งเออโอเคเอายกหน้ากันลูกนี่นี่นี่เบิ่งมุมนี่นะครับนี่ลูกสติงเล่ แตงเปิดเท่าไหร่
หมื่นแปดค่ะ
หมื่นแปดนะครับพี่น้องอ่าถ้ายกหน้าพี่น้องจะเห็นว่ามันมันไหลโครงสร้างงามนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อ
เอาเงยหน้าก่อนลูก
<coughs> พี่น้องสิบ่เห็นว่ามันเป็นไหนงามสำไหนนะครับเนาะ อ่ะอยู่ในดีลูกอย่าเฝ้ากิน นี่
สิได้กิน
หมื่นแปดเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าหมื่นแปดนี่อ่ะเบิ่งเอามุมนี่นะครับอ่ะอยู่ในดีเออนี่นี่ อ่ะนี่ผู้ใดมักว่ากินเดียวตัวนี้ครับอ่ะเบิ่งมุมนี่นะครับเด้อ พาเบิ่งหน้าใกล้ๆบัดนี้อ่ะนี่หน้าตานะครับ
หูคัก
ทรงสวยๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะโตใหญ่นะครับเนาะ อายุสิบสามเอง นะครับพี่น้องครับสิบสามเดือน สูงเกือบร้อยสี่สิบแล้วล่ะโบดนะครับ อ่ะเบื้องข้างทางขวา เออ นี่ หมื่นแปด อ่ะ
หูทุกโตเหรอคะอยู่นี่
นี่ หูหูยังเชื่องนะครับเนาะเออเบื้องหน้าไกลๆเลยนะครับ
แม่น
นี่เอาเบื้องไกลๆเนี่ยพี่น้องเอาเบื้องเอา นี่ดูหน้าใกล้ๆเลย คอขาแข้งขาดำ นี่นะครับเด้อเออนี่เบิ่งถ่ายยืนถ่ายหยางเอากินมาเนี่ยกินได้เลย
<laughs>
อ่ะ มื้อนี้แตงก็มีให้ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
มีให้ประมาณนี้สวยๆนะครับผู้ใดอยากได้จังไดก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ